นครสวรรค์ออกตรวจสถานประกอบการที่ผ่านการประเมินรับรองมาตรฐาน Nakhonsawan CARE สามารถจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มได้เมื่อค่ำวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ภายใต้การอำนวยการของนายชยันต์ ศิริมาศ ราชการจังหวัด พลตำรวจตรีรพีพงษ์ สุขไพบูลย์ ผู้บังคับการตำรวจภูธร นายกฤษเพชร เพชรบุรณิน รองผู้ราชการจังหวัด ว่าที่ร้อยตรีปรีชา พบน้อย ปลัดจังหวัด สั่งการให้บูรณาการหน่วยงานที่ทำการปกครองจังหวัดนครสวรรค์ร่วมกับที่ทำการปกครองอำเภอเมือง กอรมนจังหวัด สาธารณสุขจังหวัด และตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์ ออกตรวจสถานประกอบการ Nakhonsawan CARE สามารถจำหน่ายอาหารหรือว่าเครื่องดื่มได้ ทั้งนี้ห้ามจัดให้มีการแสดงดนตรีสด หรือการแสดงอื่นๆ ใด และต้องปฏิบัติตามแนวทางด้านสาธารณสุข ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มาตรการปลอดภัยสำหรับองค์กร COVID Free Setting อย่างเคร่งครัดจำนวน 5 แห่ง ก็มีร้านจันทร์เสวยคันทรีเพจ ร้านเอสคาเฟ่แอนด์บิสโตร ร้านอนาล็อกบาร์ ร้านแล้วแต่ แล้วแต่บาร์ แล้วก็ร้านไม่บอกนครสวรรค์ ผลการปฏิบัติก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ผู้ประกอบการทราบข้อปฏิบัติและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เหตุการณ์ทั่วไปปกติครับ